สวัสดีค่ะ โอ้โอ้โห โอ้โห เล่นฟองกันใหญ่เลยค่ะ โอ้โห โอ้ ฟองเบลเลอร์เลยค่ะ โอ้โห อยู่ที่ไหนคะหม่าม้าคะ
เต็มหน้า ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรม
<chuckles>
AVANI Hua Hin Resort & Villas
อ๋อค่ะ กายทำอะไรอยู่ครับกาย กายทำอะไร
เล่นฟอง
เล่นฟองโอ้เกสสนุกไหม สนุกมากเลยโอ้หน้า Kids Club เขามีสระว่ายน้ำเด็กด้วยเหรอ
แล้วตอนนี้ สระว่ายน้ำเด็กด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะพาเด็กๆตะลุยไปใน
อ๋อ
Kids Club กันนะดูว่ามีอะไรเล่นกันบ้าง
อ๋อ
แต่ก่อนที่จะเข้าไปถึงเนี่ยคือเหมือนเด็กๆก็สติแตกกันครบตรงนี้กันเรียบร้อยแล้ว
<laughs> แถวนี้ละ สนุกกันใหญ่เลย
มันดีมากเลยป๊าป๊าที่นี่
มันดีมากเลยเหรอคะ โอ้โห เล่นฟองกันใหญ่เลยค่ะ ไหนไหนกายวาดฟองแบบยาวๆให้ป๊าดูหน่อยได้ไหมคะกาย อ๋อ นี่เกสทำอยู่เหรอ ไม่เห็นได้เลยอ่ะ
โอ้มาม่าว่ามาม่าแฉะมาก
มาม่าทำให้ดูหน่อยได้ไหมคะ ไม่เห็นได้เลย โอ้ยาวจริงด้วย โอ้โห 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 ฟองมันเลยค่ะ โอ้โห มีเป่า มีเป่า โอ้โห
ออกไปตรงโน้นเลย
แล้วเราจะเข้าไปเล่นข้างในกันไหมคะ
ไปแต่ว่าอยากเล่นอันนี้ก่อน
<laughs>
มันสนุกมากแต่ว่าตัวมาม่าเนี่ยเหนียวฟองหมดแล้วค่ะ
เดี๋ยวฟองหมดเลย
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าไหม
ไปยังอ่ะ ไป
ไปล้างมือก่อน ไปล้างข้างในเถอะ
ไม่เป็นไรล้างนี้มาคร่าวๆไปก่อน นี่นะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่า AVANI Kids เหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็คือห้องของเล่นเนาะห้อง
ใช่เปิดตั้งแต่9
Kids Club
โมงเช้าถึง6 โมงเย็น
ทำไมหนูต้องเปียก
เอาทำไมอะครับ ฮะ
หนูจะล้าง
ล้างมือนั้นมันกระเด็นเกสไปล้างข้างในลูกอันนี้สระว่ายน้ำ
อ๋อ
ไปเข้าไปข้างในกัน
มีสระว่ายน้ำเด็กด้วยอ่ะ เขาไปข้างในแล้วค่ะ โอ้โห อะไรฮะ เป็นไงฮะ มีอะไรบ้างอ่ะล้างมือก่อนนี่ล้างแอลกอฮอล์ก่อน
อะไร
แอลกอฮอล์ก่อน
ป๊าฝากแว่นมา
ฝากแว่นหน่อย ฝากมาม่าไป
มา
เอาละค่ะ มาถึงเราก็เล่นอะไรเลยฮะ นี่ เป็น เขาเรียกว่าสนามเด็กเล่นเล็กๆเนาะ นี่อะไรคะ
ร้านอาหาร
ร้านอาหารเหรอ โอ้เปิดขายของยังคะ
เฮ้ย ที่นี่มันแบบจัดร้านให้อะที่อื่นนี่แบ้บรก
โอ ต้องจัดเองใช่ไหม อันนี้จัดสวยเลยนะ
ใช่
สวยไหม มีใครว่าสวยมั่ง
เล่นด่านก่อน
เล่นด่าน เล่นยังไงคะ เล่นด่านเนี่ย
ใครเห็นทุกครั้งที่หนูไปสนามเด็กเล่นหนูต้องเล่นเก็บ
โอ้ส่องกล้องอ่ะ
มีกระจกจริงๆอ่ะ
อ๋อ ต้องไปข้างบนเปล่า แล้วส่องลงมาหรือเปล่า ไปทางนู้นแล้ว ไหน โอ้โห บ้านบอล โอ้ ตรงนี้มีบ้านบอลด้วย เป็นยานอวกาศเลยนะเนี่ย นี่เป็นแบบโซนบ่อบอลเนาะ โอ้ ยานอวกาศเลยครับ โอ้ โอ้ยหัวโขก ดูไอ้คนหัวเราะ ดูมันนั่งหัวเราะอยู่ โอ้ยเจ็บหัว
เด็กยังหัวเราะเลยป๊าป๊า
เจ็บหัว หัวจะถ่ายอะไม่ได้ดูอันเนี้ย
เด็กยังหัวเราะ
หัวเราะครับสนุกอะครับ เจ๊หัวเราะทำไม ฮะ
ก็ตลกอ่ะ
เด็กๆก็กำลัง กระโดดเข้า bean bag ที่นี่ bean bag เยอะขนาดนี้ฮะหม่าม้าฮะ
ใหญ่ด้วย
ที่นี่มีกิจกรรมอะไรทำบ้างเอ่ย
มีอยู่ค่ะ เมื่อวานเขามีที่หน้าล็อบบี้ด้วย
อ๋อนี่โอ้โหใครต่อเลโก้ไว้อะ ฮะ
อ่ะอย่า
นี่เลโก้อะไรฮะ โอ้โหสูงมากเลยฮะ
ยานอวกาศค่ะ
อ๋อนี่มีจิ๊กซอว์ด้วยนะ
นี่ชอบลายเขาเป็นแบบเนี้ยเนาะดูแบบ แปลกดีไปดูตรงนู้นดีกว่าค่ะป๊าป๊ามีเกมให้เล่นด้วย
มีเกมไม่เล่นเหรอฮะโอ้นี่มี PlayStation ค่ะ
เหมาะว่าถ้าใครลูกๆเด็กโตแล้วเงี้ยก็จะไม่
ไม่จริงๆแล้วดีไซน์ให้ผู้ใหญ่นั่งรอค่ะ
ใช่
เดี๋ยวไปเอาเกมฟุตบอลมาก่อนค่ะ
ฮะ
อะไรฮะ แมงมุม
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ ถ้าไม่ใช่หนอนและกิ้งกือแม่แอนไม่กลัวค่ะใช่ไหมฮะเดี๋ยวพ่ออินจะจัดเอาให้ฮะดีไหมฮะเซอร์ไพรส์ไข่เซอร์ไพรส์
ใช่ ไม่ ไม่ไม่ไม่
เอ็นนี้ก็จะเป็นโต๊ะให้เด็กๆเนี่ยทำงานศิลปะนะแล้วก็มีนิทานต่างๆด้วยอันนี้น่าจะเป็นฝีมือเด็กๆนะฮะจานนะฮะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะหม่าม้าค่ะ
อย่างเขาจะมีกิจกรรมทุกวันเลยนะคะ ตารางตื้อๆนี่ อันนี้เมื่อกี้ก็คือ Bubble Fancy ไงที่เขาวางไว้ข้างหน้าใช่ค่ะนะคะ
อ๋อเมื่อกี้เหรอคะอ๋อ
ต่อไปเดี๋ยวจะมีเล่นบิงโก
เฮ้ยบิงโกค่ะ10 โมงค่ะ
10 โมงถึง 11 โมง
แล้วก็มี T-shirt painting ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็วาดกรอบรูป
อ๋อก็มีได้ตลอดทั้งวันก็มีใช้จ่ายบ้างฟรีบ้างก็แล้วแต่นะฮะ
ระบายสีตุ๊กตา ก็สลับเปลี่ยนกันไปค่ะก็ดูตามตารางเอาเลยละกัน
โอเค แม่ค้าหา แม่ขาหาเปิดร้านยังคะ ฮะ
เปิดแล้วจ้ะ
ขายอะไรบ้างคะ อ้าวทำไมหมุนอ่ะ อ้าว
เนี่ย
อ๋อโอเค ตั้งร้านเสร็จแล้ว ขายอะไรบ้างคะร้านนี้
ขาย ไก่ทอดไข่ดาวแล้วก็เป็นจานผักหรือว่าเป็นปลา
อ๋อเหรอคะแสดงว่าเป็นอาหารฝรั่งใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะงั้นขอสั่งผัดกะเพราไม่ใส่เนื้อแต่ใส่ไข่นะแต่เอาไข่ไม่สุกนะแล้วก็เอาใส่ผักนะแต่ว่าไม่ใส่ดีกว่า
อาหารฝรั่งอาหารฝรั่ง
<laughs> เอาเหรอ
เอาไข่เจียวไม่ใส่ไข่
ใส่ไข่
เอาไข่เจียวไม่ใส่ไข่
แล้วจะยังไงอะฮะ งั้นเอาขอเบอร์เกอร์มีไหมคะ
ร้าน
ไม่มีเบอร์เกอร์อีกอะงั้นเอาไก่ทอดไก่ทอดไข่ดาวได้ไหมคะ
ฉัน
ไก่ทอดไข่ดาวเอาเป็นไฟไหมคะเอาเป็นไฟ
เอาเป็นไฟด้วยค่ะเป็นไฟนี่ขอไซส์ใหญ่พิเศษนะฮะ
ขอฮอทดอกค่ะ
ฮอทดอก
เสร็จแล้วไปเสิร์ฟที่ร้านเกมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเล่นเกมแล้วค่ะ สั่งลูกค้าไปนะคะ
ได้ค่ะ ฮอทดอกมีไหมคะ
ฮอทดอกมีแต่
เอาฮอทดอกไส้กล้วยค่ะ
ฮอทดอกไส้กล้วย
เกมอะไรบ้าง
มีกล้วยมี
ทำได้ไหมคะ อ้าว นี่แม่ค้าไม่พออะไรไม่พอใจอะไรฉันเนี่ยฮะ
ไป
เร็วๆสิ ไม่ทันใจเลย
อ๋อมีคนละจอยด้วยเหรอ
ต้องรอก่อ
แม่ค้าคนนี้นี่ไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย
น
ทำอะไรก็ชักช้านี่ไม่ทันใจลูกค้าเลยลูกค้านี่โมโหหิวมากเลยนะเนี่ย ไส้กล้วยฉันบอกให้เธอไส้กล้วยแล้วเธอมาวางข้างๆกันมันไส้ตรงไหน ฮะ
ก็ต้องเป็นแบบ
ก็
เร็วๆเลยไปส่งร้านเกมด้วยเขาสั่งอะไรไปจำได้หรือเปล่า
จำได้
ไปเร็วๆเลย
เอาแล้วมันจะต่างกันยังไง ไม่ได้เล่นนานแล้วอ่ะ
มาแล้ว
เอามาแล้วเหรอจ๊ะ กินเลยค่ะโอ้โอ้โอ้มันร้อนมือ ทำไมทำอย่างนี้
ก็อาหารไม่ร้อนมันก็ไม่อร่อย
อ๋อจริงด้วยเนาะอ๋อ
โอ้นี่ตรงนี้มันเป็นที่เล่นผู้ใหญ่จริงด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
ประจำที่กันเลยสองคน แม่ค้าไม่ได้อาบน้ำดูตัวเองใช่ไหม
ไม่ใช่
<laughs>
เอา กาแฟ
เปลี่ยนใจเอาชาดีกว่า
นี่
ทำแก้วตกอีก
ละ
ไม่พอใจอีกแล้วนะเนี่ย
อากา
ไม่พอใจแล้วเนี่ย โอ้ยน้ำร้อนเกินไป
ก็ชามันก็ต้องร้อน
มันร้อนเกินไปทำไมไม่มีการเตือนเลยว่าน้ำมันร้อนนะคะคุณลูกค้า
น้ำมันร้อนนะคะคุณลูกค้า
มันเย็นไปนะเนี่ย
มันก็เท่าเดิมใช้เหยื่อเดียวกัน
ใช้เหยือกเดียวกันเหรอ นี่เธอเอาน้ำค้างเหยือกมาให้ฉันกินเหรอเนี่ย เป็นแม่ค้าภาษาอะไรเนี่ย ทำไมไม่เปลี่ยนเหยือกใหม่
ลูกค้าแล้วพูดไปแล้ว
เร็วๆสิ
ถ้างั้นถ้าลูกค้าไม่พอใจเอาไปทั้งเหยือกเลย
ฮะเอางี้เลยเหรอเออฉันกินทั้งเหยือกก็ได้อย่างนี้เลย เอ้ยอย่างนี้ชื่นใจหน่อยนะ ดีมากทำดีมากเลยแม่ค้า
ครั้งหน้าเดี๋ยวให้ทั้งเหยือก ระบายด้วยจี
มาเลย
จะช่วยมาม่าระบายนะคือคิตตี้นะคิตตี้
เอาอันใหม่
คิตตี้ นี่มาม่าระบายหนูเหรอ
นี่มาแล้ว
ใช่
อะไรอ่ะนี่คิตตี้
ได้
คิตตี้
ได้ยัง
อะโบสีน้ำตาลเหรอ หยิบผิดสี ไหวเลยหนู
โอ้ หม่าม้าค่ะ
ค่ะ
เอาจริงเอาจังขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่
ใครว่าของใครสวยนะอันนี้ของ น้องกายเป็นไดโนเสาร์กด 1ค่ะ
ระบายคุ้มโทนมาก
กด1ถ้าชอบของน้องเกรซคิตตี้
ยังไม่เสร็จ
กด2อ่ะ
อันนี้
ส่วนถ้าใครชอบของแม่แอนนะฮะ ไม่ต้องกดค่ะมันไส้
<laughs> อะไรเนี่ย
<laughs> มันไส้อ่ะ
อะไร
กด3ค่ะของแม่แอนกด3
กดหนูเยอะๆนะ
เหรอคะต้องระบายสวยๆอย่างนี้ของแม่แอนเนี่ยเดี๋ยวพ่ออินต้องช่วยระบายด้วย
ก่อนแม่เยอะๆที่สุดเลย นี่ ไม่
ป๊าป๊าช่วยเลยป๊าช่วย
<laughs> กายทำอะไรครับกาย โอ้เสียบเหรอเสียบถังเหรอ
ให้อันเนี้ยกระเด้งขึ้นมา
เสียบถังเหรอ
ทำไมมัน
ทำไมต้องใส่หมวกด้วยเนี่ยหันหมวกหน่อยไม่เห็นตาเลยเหงื่อก็ออกโอ้ เหงื่อก็ออกอ่ะ
เหงื่อออกตั้งนานแล้ว
เสียบถังเหรอเล่นเสียบถังเหรอ
มันต้องทำ
มันจะเด้งไหมเนี่ย เอ้าเขาต้องผัดกันเสียบป่ะ
แต่ว่า
หนูเล่นคนเดียวเลยเหรอ
อยากเล่นคนเดียว ดูชั้นที่สอง ว่าจะมีอะไรเด้งไหม
มีไหม นี่จะหมดแล้วนะคะไม่ได้เด้งนาทีค่ะ
ฟ้ามาเขียนมาดามแอน แบบตัวหนังสือแบบแปลกๆ
เดี๋ยวป๊าป๊าไปช่วยมาม่าระบายดีกว่ามาม่าจะสวยเกินไป
เอา
แต่ขอดูของมาม่าหน่อย
ต้องหมุนทุกตัวเลยอ่ะ
โอ้ มันจะสวยไปไหมคะฮะ
หืม
มีแบบ ม้วนผมด้วยนะเนี่ยตัวอักษรม้วนผมด้วยนะฮะ
อืม
ใครชอบของมาดามแอนนะฮะ กด3ค่ะแต่อย่าไปกดเยอะนะฮะเอาเปรียบเด็กเนี่ยหน้าตาเอาเปรียบเด็กเนี่ย
อะไร
เนี่ยหน้าตาเอาเปรียบเด็ก
อะไร นี่เสร็จเรียบร้อย
อ๋อโอเคสวยงามนะฮะ เชียร์ของน้องกายดีกว่าน้องกายยังเด็กอยู่ถึงจะไม่สวยแต่ว่า ก็ถือว่า ไม่สวยแล้วค่ะ
<laughs> ยังไงอ่ะป๊า
ก็ยังไม่สวยแหละแต่ว่ากด1นะให้กำลังใจน้องกายหน่อย ส่วนของน้องเกรซอ่ะอันนี้ตัดคะแนนความช้าแต่ว่าให้คะแนนความตั้งใจเพิ่มนะฮะสีสวยงาม น้องเกรซก็ยังคงระบายของน้องเกรซต่อไปค่ะคาดว่าจะเสร็จพรุ่งนี้เช้าตอนเที่ยง ส่วนของหม่าม้านะฮะก็เริ่มทำของน้องกายให้เสร็จสิ้นนะฮะ
กำลังดู
เนี่ยเวลาระบายของคนอื่นนะจะไม่ค่อยตั้งใจ
อะไร
เนี่ย ไม่ค่อยตั้งใจนะเป็นของตัวเองนะจะตั้งใจเยอะ
นี่กำลังหาอยู่กายเดิม
เนี่ยดูดิแค่จะตั้งใจหาสียังไม่ตั้งใจหาสีเลย <laughs> ดู ทำร้ายร่างกายตีช่างภาพอีกต่างหาก เนี่ย
ใช่
ระบายสีนะก็ทำหน้าไม่ค่อยเคร่งเครียดไม่ค่อยตั้งใจเหมือนตอนที่ระบาย
เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดู
เนี่ยวิธีการจับต่างๆเนี่ยก็ไม่เหมือนตอนที่ระบายให้ตัวเอง เนี่ยลำเอียงนะ
จ้ะ อะไรมันจะดีเลิศเลอเหมือนเธอทำ
ไม่มีอยู่แล้ว เนี่ยขนาดระบายสีนะยังไม่ทาเล็บมาระบายเลย <laughs> มาดูผลงานกันเบอร์ 1ค่ะน้องกายค่ะนี่เป็นผลงานตัวไดโนเสาร์จากกายที่เหลือคนอื่นทั้งนั้น <laughs> ส่วนเบอร์ 2อ่ะของน้องเกรซอันนี้เป็นภาพอะไรฮะช่วยขายของก่อนอ่ะ
Hello Kitty
ให้ขอเสียงได้
กดเยอะๆกดเยอะๆ
โหวตเยอะๆนะเบอร์ 2นะฮะโหวตให้เกรซนะฮะแต่ว่าอักษรนี่ลายเซ็นนี่มาม่าเซ็นให้นะฮะมาดามแอนอ่ะเบอร์ 3ค่ะ ขายของไงฮะ
มาดามแอนนะคะเสร็จคนแรกนะคะแล้วก็เขียนเองทำเองหมดเลยค่ะ
กดให้หนูเยอะๆนะอย่าเอาอันนี้อย่าเอา
<laughs> เวลา ยังไม่ดู
ต้องให้แม่แอนเยอะสุดนะ เพราะแม่แอนนะช่วยเหลือทุกคนเลย
บังหน้า อ๋อแต่แม่แอนไม่ตั้งใจกับของคนอื่นนะ
อะไร
<laughs> โอเคอ่ะก็โหวตกันมานะคะส่วนใครอยากมาสนุกแบบนี้ก็มาได้ที่
ไปเล่น
อาวานี่ Hua Hin Resort & Villas ค่ะ
AVANI Hua Hin Resort & Villas นะคะรีสอร์ทเปิดใหม่ล่าสุดที่หัวหินค่ะ
ใจแล้วค่ะ
อ่ะ วันนี้ bye bye กันดีกว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปพาไปเล่นน้ำเนาะโอเค bye bye เอาเกสไปไหนแล้วกาย bye bye หน่อยเร็ว กายเตะ bye bye หน่อยเกสกาย bye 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 ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย